ผู้หญิงขับได้ครับรถดำสามารถขับได้ผู้หญิง ครับ รถสาระครับผู้หญิงยังขับได้เลยครับคันนี้ ขับเป็นนะผู้หญิงสมัยนี้ขับรถดำก็ช่วงนี้ก็ เริ่มพัฒนานิดนึงครับ ช่วงนี้ นะครับ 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 ดินนี่สวยงามมากครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกต้นนะครับ นี่ดูทีมงานรถดำครับ มาสามคันนะนี่ครับคันนี้คันแรกครับ Isuzu อี แอล เอฟ มีโรโบคอปด้วยครับ นี่ครับท่อแต่ง มูลลี่ข้างในก็แต่งนิดหน่อยครับคันนี้ นี่ เอาเหยียบเหยียบครับเหยียบ ครับ เอาเหยียบเหยียบ เนี่ยครับ เนี่ยท่อแรงมากครับตอนนี้ ควันดำดีมากครับตอนนี้ท่อ
ไปไหนกับ
อีกอีกเดินหน้าเดิน โอเค เนี่ย เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งคัน ไปแล้ว Isuzu อี แอล เอฟ โอเค เรียบร้อยครับ ไปเลยครับ คันนี้น่าน่าจะเป็นโรโบคอปแบบรอบนี้ รอบนี้ต่อไปก็ เนี่ย นี่เป็นดินร่วนเลยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยดินร่วนเป็นลูกรังหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เนี่ยสภาพด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย โอมถ้อยเสียครับตอนนี้รุ่นนี้ อีซู อี แอล เอฟ ครับ น่าจะเป็นโรโบคอปต้องตัดต้นไม้ก่อนนะเพราะว่า กระบะมันยาวครับตอนนี้ นะครับ มิชลินใส่หมวกด้วยครับนี่ ผมชอบหมวกมากนะ มีแต่ด้วยครับมีแต่ด้วย มาโรโบคอป สองหนึ่งศูนย์ มาโรโบคอป มาโรโบคอป ทางมาง่ายๆสบายๆครับมา ครับทางมันจะหนืดๆยกๆหน่อยครับล้อเนี่ย อ่ามาอันนี้เดิมๆครับ ไม่ได้แต่ง เดิมๆเอาเหยียบมาเหยียบมาครับลูกพี่เหยียบมา เอาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาเออโอเค เอา ทางนี้ไม่มีปัญหาครับมาได้แน่นอน ไม่ติดลมแน่รับประกัน นะครับ ขับโดยผู้หญิงขับครับโรโบคอป ผู้หญิงขับเป็นครับ ขับโดยสาวครับสาวรัก <laughs> สาวรักรถสาวรักครับคันนี้ เหมือนสาวน้ำซิ่งครับ <laughs> สาวน้ำซิ่งดินด่วน นะครับ เนี่ย สาวรักรถสาวรักครับคันนี้ รถสาวรัก เนี่ย ขับโดยผู้หญิงขับครับ สาวรักขับคันนี้ ผู้หญิงขับได้ครับรถดำสามารถขับได้ผู้หญิง นะครับ รถสาระครับผู้หญิงยังขับได้เลยครับคันนี้ ขับเป็นนะผู้หญิงสมัยนี้ขับรถดำก็ช่วงนี้ก็ เริ่มพัฒนานิดนึงครับ ช่วงนี้ นะครับ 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 ดินนี่สวยงามมากครับ ครับ เดี๋ยวเหลือแต่อีซู สีฟ้า เนี่ย เนี่ย ถอย ไปครับ เนี่ย เที่ยวเจ็ดร้อยครับเที่ยวละเจ็ดร้อย เนี่ย ไปแล้วโรโบคอป สาวรักนั่นแหละ <laughs> สาวรักอะไรประมาณนี้แหละคันนี้ ไปแล้วไปครับ ได้สองเที่ยวครับได้สองกองแล้ว มาครับ อีซูสีฟ้า มาครับ อีซูซุสีฟ้า เนี่ย น้องบาสคันนี้น้องบาสชื่อน้องบาสครับ โอ้ เนี่ยครับ ไปฝั่งนู้นนะ ครับ
ฮะ เดี๋ยวถ้าไอ้นู้นดิมันต้มแดงกันด้วยนะ
ครับ
บอกไอ้นู้นเราต้มตีว่าตีว่าผมยาวนี้วะ
ถอยไปครับ เนี่ยน้องบาสชื่อ
พวกต้นอยู่ในขาได้ก็ส่วนตั้งไปยะได้ก็ตกกันเลยต้น กว่าที่ร้อนที่จับหลักกันต้นแล้ว ว่าลอยเล่นไม่บ้านได้แค่ตัวเลย กว่าที่ต้องต้นอย่างได้ที่ต้องต้น เรื่องแต่ไม่ยังก็ไม่อีกไม่ถูกบอกเลย
เออไม่ขึ้น ได้สามกองคน โอเคครับสามเที่ยวครับมีสามเที่ยวพอ เที่ยวละเจ็ดร้อยครับ โอเคครับ จบภารกิจครับ สามเที่ยวเลยสามคันโอเค โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ มีสามคันครับสามคันสามคัน โอเคครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าเลย สำหรับวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรเยอะ ผมล่ำลาเพื่อนๆ เพียงแค่นี้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าเลยครับ ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ว่าผมจะเอาคลิปอะไรถ่าย บ๊ายบายครับโอเคครับสวัสดีครับ